สังกะสี
ฮะอะไรนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เออ ถูกกันเข้าไปแหมภาษาอังกฤษบ้านมึงอะปี๊บสังกะสี <laughs> ปี๊บสังกะสีไว้ใส่กระดูกพองนี่ เอาหนมทองม้วนออกก่อนนะเสียดาย
ผลไม้
ฟุด
ฟุต
โอ้โหกระเด็นไกลด้วย
สับปะรด
Pineapple
Pineapple กล้วย
Banana
Banana
ไอ้ลูกไม่ทันไรกูเกลียดพ่อมันเนี่ย
มะละกอ
Papaya
ไอ้อะไรนะเดี๋ยวฟังไม่ชัดภาษาอังกฤษนะกอพูดว่าอ่ะมะละกอลองนี่
ฟุพูดถูกแล้ว
เอาลองนี่มะละกอ
ปฏิอย่างอ่ะ
ช้าช้าชัดชัดมะละกอ
ปฏิอย่าง
<laughs> มะละกอพ่อของพัทยา
ถ้ามะละกอพัทยาน้อยหนาก็บางละมุง ใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ลูก
มะม่วง
Mango
เฮ้ย mango เคยเห็นแบบเคยเห็นแต่แมงกวางกูนะ
โอ้
mango มะม่วง
Mango
มะม่วงแก้ว
Mango glass
มะม่วงฟ้าลั่น
Mango sky แบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
อะไรนะ
ถูกแล้ว
โอ้โหเอ้ยไหนลองนี่ลองไอตัวอ่อนไม่ต้องลองไอตัวแก่นี่มันนี่ไอพึ่งล้างหลังเนี่ยมานี่ไหนพูดได้ไหมภาษาอังกฤษอ่ะ
รับมันได้สิ
ได้ทุกคำไหมไออย่างวัด
แพมเพิร์
แพมเพิร์สมาแปะตูดลูกเนี่ย ไม่ต้องถามลูกคิดเองตอบเองตอบวัด ไม่ต้องถาม วัดไม่ต้องถาม
กูยังไม่ได้ถามเลย
ไม่ต้องมอง วัด
Temple
พระ
มัง
พระ
มัง
เฮ้ยตอบเลยไม่ต้องมั้ง
ไม่ได้ลังเล พระนะเขาเรียกว่ามังภาษาอังกฤษอะ
ใช่นะพระ
มัง
พระเครื่อง
มอเตอร์มังนี่
มอเตอร์เครื่อง
มอเตอร์มังมอเตอร์เครื่องไง
พระเครื่อง
มอเตอร์มัง
พระมหาสมปอง
โอ้ยสึกไปแล้วมั้ง
พระมหาไพวัน
โอ้ยสึกไปพร้อมกันแล้วมั้งฮะ เว้ย พักผ่อนนะลูกนะพักผ่อนนะเดี๋ยวเสียงแห้งนะลูกนะ
โอ้โห
วันนี้ลูกชายมาด้วยนะครับใครที่เป็นแม่ไม้ไร้คู่เหงาใจเรียกลูกชายไปเป็นเพื่อนคุยนะครับ ลูกชายผมคืนละ 2,000 ลูกชายคืนละ 2,000
ส่วนลูกผม <laughs> แล้วแต่จะทำบุญ <laughs> ไอ้หนูนี่ใส่ซอง20 บาทคุยได้ทั้งคืนดิ
พักผ่อนพักผ่อนทุก่อนลูกทุ
<laughs> ทูอีกแล้วทูอีกแล้ว เล่นดนตรีให้หน่อยจะร้อง
ผมร้องเองผมร้องเองฮะ
แต่ร้องไม่ได้หรอกมันเพลงเพื่อชีวิตเดี๋ยวจะร้องเอง
เอ้ยผมร้องเอง
อะไร ยก
เดือนเพ็ญนะ
เดือนเพ็ญนะ
เทียบเสียงเทียบคีย์เขายัง
นี่
เดี๋ยวก็ตามนะ
ร้องได้แน่นะ
ได้
อ่ะเดือนเพ็ญสักเพลงครับ
เดี๋ยว มึงเดี๋ยวก่อนนะครับ คือว่ามันมีอีกหลายคณะพ่อมึงตามมึงจะเล่นสีสว่างอะไรไง
แล้ว
เอ้า มีอีกเหรอ
โอ้มีอีกหลายคณะเลยครับโอ้นี่
นั่นไง
มุกมันเยอะ
ไม่ก็เห็นมันกำลังหาไง
โอ้ มุกเยอะเลยเนี่ยคณะเนี่ยแบบ
ไม่พอเห็นกำลังหาไง
นี่จะเป็นชั่วโมงอยู่แล้ว
เหรอ
ไอเวนเล่นเหมือนได้ตังค์อ่ะ
เอานี่ไม่ได้ตังค์เหรอเนี่ย
นู่น
โอ้ย โอ้ยมา
นี่ ถ้าไม่ขึ้นมาแต่
สวัสดีครับพี่สวัสดี
มันก็ไม่ลงกันอะ แลชอยกันไหนเวน พอฮาก็เอากันใหญ่เลย
เอาดูนี่น่ะ อุตส่าห์จะเล่นให้เยอะๆก็บ่นอีก
เนี่ย มันยังจะเป่าปีกันต่ออีกอ่ะ
มันยังมีตีละนาดอยู่เนี่ย
มีได้ด้วยเหรอ
มีอีก
โอ้ยงั้นก็ไปรอเล่นกับกล้วยไม้ข้างล่างไป
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไล่มาลง มาพวกมึงสามคนถอดชุดมาให้กูสามคนเลย เปลี่ยนช่วง
ไอ้นี่มึงยังเล่นดนตรีเมื่อวานมึงไปโจ๊กตัดโจ๊กมึงยังเล่นทะเละเทะไปแล้วนะ
เขาบอกว่าหาพี่โน้ตบอกว่าหามากเมื่อวานนะ แต่ว่าอย่าลืมนะเขาเป็นคนปูให้นะ
ทวงก็เมื่อวานมุกเละแต่ถ้าเป็นรายการอื่นผมก็ไม่เล่นเละอย่างนั้นหรอก
พวกเราก็เล่นได้หน่อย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 
ให้
อ้าวไม่กล้าบอ่ะ นัดกันไว้อ่ะ ธรรมดามันเจี๊ยบเจี๊ยบโอ้ตายแล้วไม่เข้ากันแล้ว
ไม่รู้คิดว่าเล่นงานเดียวแล้วไม่เอาอีกแล้ว
ตอนแรกนึกว่าจะเจี๊ยบเจี๊ยบไงเดี๋ยวเราไปเล่นตัดมุกคนนั้นกราบกราบ
แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยคนดูรู้แล้วดิ
เอาลองดูลองดูลองดูเอาใหม่
ไอเวนนัดตอนเสียงดังกูก็ไม่รู้กูก็ยักหน้าเอาใจ แท้ไม่เข้าใจมันหรอก
โอ้วันนี้มากันเยอะแยะนะ
ต้องขอบคุณศิลปินนักร้องด้วย
ครับ
มากันเยอะแยะเลยแล้วก็งานของสมาคม ศิลปินตลกศิลปินนักร้องศิลปินนักเพลงใช่ไหม
ครับ
สามสมาคมร่วมกัน
ได้ครับวันนี้ก็ใครนะครับอ๋อคณะโยงครับขอเชิญลงจากเวทีครับผม
ใครเขาบอกอะ
เมื่อกี้เขาบอก
บอก
เขาบอกแล้ว
โอ้แกก็บอกสุ่มสี่สุ่มห้าวะ เอาไปไปไปเราจะลงนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตบมือให้กันนะ
ไป
ไปนะ
รับตังค์กับชายสี่มีเกี้ยวน่ะ
ไอเวนเตรียมปีมายังไม่ได้เป่าเลยเราไล่มันลงซะแล้วเฮ้ยยกยกยก
ครับ
เป่าที่เป่าที่
ปกติปีจะเล่นมุกไหน
เดือนเพ็ญใครร้องได้
มา
หม่ำร้องได้คาราบาว
มาไอ้น้องน้องถือไม้อยู่
ได้ถือให้
เดินเพนเดินเพน
มา
ใช้
ลองเล่นคณะอื่นนี่มันจะเข้ากันเปล่า เพี้ยนแล้วพี่โยกไอ้เหี้ยพี่ เพี้ยนอัน
เพี้ยนปะ
เพี้ยน มานี่ พี่โน้ตร้อง
ดู
เดี๋ยว
จะสอนให้บ้าเหรอ
ที่แปรงฟันที่แปรงฟันเปล่าวะ
อะไร
กินแต่กระท่อมปะเนี่ย
แปลงแล้ววันก่อนกูก็แปลงอยู่
วันก่อน
เดี๋ยวก่อนเป่าผู้มีเกียรติครับถ้าเกิดหม่ำเป่าดีแล้วผมร้องดีกรุณาง้างง่ามตีนต้อนรับพวกผมด้วยนะครับ
ปรบมือ
ง้างแล้วหนีบไปด้วยนะครับ
ครับหนีบไปดีๆ
หนีบไปดีๆนะครับ
ครับผมเชิญครับ
เฮ้ย ไปเรียนดนตรีมาป่ะเนี่ย
โอ้ยสยาม
สำเนียงฟ้องเลย ว่าใช่เอาลอง
ถูกต้องครับรู้จักสยามไหม
สยามรู้ดิทั้งคนสยามอยู่ท่าพระ
หวยทอง คนละที่
คนละที่อ่ะเอ็ไหนบอกเล่นลงกันไง
มึงไม่เคยไปเหรอ
ไปหัดต่ออยู่ข้างสยามแก๊ส
สยามกลการ
โอเคโอเค
ฟังเดี๋ยวจะได้ร้อง ขอโทษ ถ้ากูร้องได้นะกูไม่ใช่ลูกคนแล้ว
เอาพี่โน้ตเป่าเดี๋ยวให้หม่ำร้อง
ผิดทาง เล่นเป็นเจเลเชียว
เมียเลยก็ไปยืนถ่าย
นี่บัวตอง
ครับผม
ใบตอง
บัวใบตอง เดือนเพ็ญ สวยเด่นเป็นสง่า
เข้ากันนะโจ๊กตัดโจ๊กด้วยกันใช่ไหม
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกัน
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เขาซื้อเก้าอี้คนตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ฟรีอันนี้ฟรี
ฟรีเหรอ
แต่ทุกคน
เท่าไหร่นะ
20
20เหรอ
อ๋อ20แล้วก็
อ้าวเดี๋ยวแล้วที่คนไม่มีเก้าอี้เขายืนนี่เขาไม่ได้ซื้อเหรอ
เก้าอี้หมดหรือเปล่า
ขอเชิญออกเลยครับขอเชิญออกเลยครับ
เฮ้ย
ออกไปไหนแล้วเขามาร่วมบุญร่วมกุศลถึงแม้แต่เขายืนแต่เขาได้ซื้อบัตรคือบัตรการกุศล
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลนะมีรถ
ซื้อบัตรตั้งหาก แล้วก็ซื้อเก้าอี้ตั้งหาก
20
โอ้โหเอาเลยไปถึงไหนวะวัดเนี่ย
เอาไป
สร้างนี่สร้างเยอะแยะเลยเห็นไหมล่ะ
อ๋อนี่
นี่พระอุโบสถกำลัง
อุโบสถ
อุโบสถกำลังสร้าง
นี่วัดนี้ผมมาบ่อยครับหลวงพ่อ
หลวงปู่แพ้ว
หลวง
พ่อโปน
ใช่ใช่ ที่มี งูพังพรอยู่ข้างหน้าเนี่ยผม
ไอ้เจ็บพญานาค
พญานาคเหรอ
ท้าวเวสสุวรรณ
คือหลวงปู่แพ้วเนี่ยอายุ101 ปีแล้ว
1 ปีแล้ว
101 ปี และขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยเจ้าอาวาส
อาจารย์ว่าหลวงพ่อ
ใจดีนี่ได้ไปแล้วนี่ได้เหรียญหลวงปู่แพ้วไปแล้ว
ได้มาแล้วเนื้อเงิน
เอ้ยน่าอิจฉา
เดี๋ยวไปเลี่ยมเพชรใส่ดีๆสวยๆงามๆเลย
ครบรอบ101 ปี
เดือนพฤศจิกานี่
อ่ะ
พฤศจิกานี่แหละ
พฤศจิกานี่ก็จะมีงานที่นี่ด้วย
มีงานอีก
เป็นกฐินหรือพระป่าอะไรสักอย่าง
เป็นกระเฉดครับผม
กระเฉด เล่นไม่เข้ากันแล้วล่ะ
ไหนไหนเมื่อกี้ยังบอกว่าอยู่โจ๊กกับโจ๊กด้วยกัน
เราก็จะพูดเรื่องการกุศลเป็นงานเป็นการงานกฐินพระป่าไปกระเฉดแล้ว
ผ้าป่าผ้าป่ากฐินนี่คือออกพรรษา
เป็นการกุศล
พี่โน้ตผมไม่เคยได้ยินเห็นพี่ร้องเพลงโจ๊กกับโจ๊กผมขอพี่สักเพลงแล้วกันชายเมืองสิงห์
ปกติเขาแต่งตลอดเลยนะและแต่งให้นักร้องลูกศิษย์ดังหลายคนแล้ว
คือชายเมืองสิงห์สักไม่เป็นไรมั้งไม่พี่โน้ตไม่เป็นไรละไม่ต้องละไม่เอาละไม่เอาละ
อ้าว
มึงก็ใจเย็นๆก็ได้
กำลังต่อเพลงมันถามว่าจะร้องเพลงอะไร
พี่เอาเพลงอะไร
อ่ะแม่ยอดยาหยี
มาเลย
ดนตรีมา
มา
เอาแดนเซอร์ด้วยหน่อยแดนเซอร์ด้วยแดนเซอร์ด้วย
แดนเซอร์ครับแดนเซอร์ขอเชิญ
เดี๋ยวถามนักร้องก่อนเอาแดนเซอร์ไหม
เอาสิ
เอาจริงนะ
เอ้ย
เฮ้ยเขาเคยเอามาแล้ว
ฮะ
เคยเอามาแล้วที่เวทีไทยใช้บัตรอีจอยอีจอยใช้บัตร
ไอ้เชี่ย
ไอ้หม่ำรู้นะโลกรู้หมดอะ
มาแล้ว
ทะเลาะกัน
มา โอ้ย
เล่นได้ด้วย กูจะร้องได้เปล่า
สดชื่นนะ
แม่ยอดยายี
พร้อมไหมครับ
อยากเป็นเศรษฐี น้องถึงได้มี แฟนใหม่ อยากขี่รถเก๋ง ร้องเพลงเพลินใจ ชื่นช่ำหัวใจ น้อเบิกบาน ที่จนเงิน ทอง เกินที่ มีสุขเลี้ยงน้องได้ใจเอ่ยใจยอมพายตรม อก ระบม ไม่ยอมให้ห่วงห่วงใย แก้วตายายี อยากเป็นเศรษฐี ถึงได้มีแฟนใหม่ ขี่รถเก๋ง
เอวยังไม่ค่อยดี
คลื่นเพลงอารมณ์ใคร ชื่นช่ำหัวใจ แม้ปวดหัวใจคลาใดกลับมา
ตอนทุก
พี่ จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร
นี่ข้าวไม่มีขายด้วย
เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้นอนหนาว
ขอบคุณน้องสะใภ้
ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา
พี่เป็นชาวดิน จึงต้องทวิน หัวใจยังไฟปอง เพลงใครวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้เชี่ยชายเมืองสิงห์ไปไหนไอ้เชี่ยนี่เขานอนสักสองเพลงรวดเลยทั้งสอนเพชรทั้งศักดิ์สยามเพชรชมพูเลย
มาอสรอรักแล้วกูขึ้นมาคือเพลงใครอะ
เออ ชายเมืองสิงห์เมื่อกี้ไปไหนอ่ะ
ก็เนี่ยได้ไปเพลงอะไรก็
ดูสิ
งั้นเอาเพลงผมดีกว่ากลับมาทำไมดีกว่า
ไม่รู้
นี่ดีกว่า
นี่เอากลับมาทำไมของเพลงของประธานหม่ำครับ
มาทำไมให้บ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับขึ้นมา วันจะไปไหมมึงจะรีบไปหาพ่อมึงเหรอ
เอ้าก็ไปถามเขาว่ากลับมาทำไมอ่ะเขาก็โกรธเขารีบกลับบ้านไง
เอาช้ากว่านี้
เอาเช้านี้
เอาช้ากว่านี้ ครับได้ครับเอาช้ากว่านี้
กลับมาทำไมเอาช้ากว่านี้
โอ้ย มาเอ้ยช้า
ขอบคุณมาก ดีมาก เพลงของคุณหม่ำ
กลับมาทำไม
ไอ้เชี่ย
อ้าวทำไมอ่ะไอ้นี่เอาใจยากจริงเมื่อกี้เขาไวก็ไวไป
มันคนละอุ้ย
ก็เพลงเมื่อกี้ที่ใช่กลับมาทำไมเปล่าก็กลับมาทำไม
เฮ้ย
ก็นี่ไงกลับมาทำไมตกลงมึงจะเอาอะไรกันแน่วะเนี่ย
ดูดไปเยอะๆกัญชาไอ้สัตว์ดูดไปเยอะๆ
เดี๋ยวไปว่ามันว่าไงนะ
ดูดไปเยอะๆกัญชา
แล้วมึงขนมาให้มันทำไม
มันขายไหมอ้อไอ้ทิศ
อ้าวแป๊บเดียวป๋าต๊อกมาอีกแล้ว ไอ้นี่ไปได้ทั่ว
เอามา
มาทำไม
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา หวังจะไปไม่ลาดีนะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวง ทิ้งคนข้างหลังน้ำตาร่วง มันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเงิน